สติ๊กเกอร์ใหม่จาก JAB Studio ชื่อชุดตอนเด็กๆขาด ราคาเพียง 30 บาทเท่านั้นสำหรับพ่อค้าลูกค้าและนักสะสมเอาไว้แชทกัน ของแท้ของดีต้องมีแมวยืนครับ ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Line Sticker Store
ジャンプスタジオおすすめ。も口メタルヒーロー。
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการสารบัญเมทัลฮีโร่รายการที่รวบรวมของเล่นเมทัลฮีโร่
ครับ
ตั้งแต่ยุคเก่าจนถึงยุคเกือบเก่า
อืม อืม
สุดท้ายมันก็เก่าอยู่ดีแหละ
ใครเราอะ
ฮะ
ไม่แนะนำตัวกันอะ
โจแจ๊บ
อ้างแจ๊บครับ
ไม่เจอค่ะ
แล้วเราก็ผ่านล่วงเลยมาถึงเทปที่ไกลๆแล้วนะ
ครับ
ของ Bandai
ครับ
สเกลผมตีไปเลยนะ อันนี้น่าจะย่อสเกลมาเยอะมากเลย ผมตีให้เป็น1:2 ถ้าเทียบกับขนาด
อืม
prop จริงๆนะ
ครับ
ผลิตในปี 1990 นะครับ
ครับ
Made in Japan
อืม
ราคาขายตอนนั้นนะครับ 2,500 เยน
อันนี้คือกิฟต์มากอะขนาดสติกเกอร์แปะราคายังอยู่ตรงนี้เลยอะ
โอ้โห
แล้วจะบอกว่าตำนานของการได้มันขายอยู่ทั้งหมด 10 เยน
อ๋ออ่า
แล้วพี่ก็ไปบิด โอ้ย 10 เยนถูกมาก
อ๋อจำได้แล้ว
แล้วพี่ก็บิดไปเลย เอาไป100 เยน
เออ
ได้มาในราคา100 เยน
นั่นแหละครับได้แค่100 เยน
100 เยน
ใช่
30 กว่าบาท
เป็นไปไม่ได้ในโลกนี้ที่ไอ้นี่ราคา
ใช่
30 พี่สงสารคนขายมากแต่คือไม่มีใครไปบิดสู้เขา
ใช่
แล้วหลังจากนั้นน่ะกระบองอันเนี้ยไม่เคยต่ำกว่า 2,000 เลย 2,000 บาทนะ
อืม
อืม
วันนั้นรู้สึกเป็นแบบ
โคตรฟุก
โคตรฟุก
เออ
แล้วคือพี่อยากได้อะไรใน from Japan ใช่ไหม
อืม
พี่จะบิดไปก่อนถ้าได้ก็คือได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอา
ใช่
เพราะว่าของมันมาเรื่อยๆแหละถูก
แล้วค่าส่งอีกอะ
ค่าส่งประมาณ1,000
<laughs>
อันนี้เล่าให้ฟังเลยเป็นอาวุธของไบเคิล
ครับ
เป็นหุ่นรอยคู่ใจของไฟเยอร์ในเรื่องตัวเนี้ยอาวุธออกมาเป็น
อืม อ่า
DX ครับผมเป็นกระบองนะ
ครับ อืม
นี่ฟังเสียง
โอ้โหนี่คือเสียงของความขลัง หรืออะไร
สปริงเป็นกระบอง
อ๋อ อืม
อันนี้หน้ากล่องนะครับ จะมีกระบองในเรื่องเขาจะมีกระบอง2อัน
ครับ
จะมีอันนี้กับอันนี้อยู่ข้างหลังนี่
อืม
นะแล้วจะโชว์ปาดครึ่งหนึ่งเท่ๆ
ครับ
เพื่อให้เห็นหน้าไบเคิล
อืม
ด้านหลังก็จะบอกวิธีใช้ครับ
ครับ
ว่า กระบองมันสามารถหดได้นะครับ ยืดได้นะครับด้วยการกดสปริงเป็นตัวเบรก
ครับ ตัวเบรกหรือตัวคลัตช์ของอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่คือกระบองอันเนี้ยเขาสามารถเสียบเข้าไปในมอเตอร์ไซค์
ครับ
และเป็นแฮนด์ได้
อ่
ในเรื่องจะเป็นมอเตอร์ไซค์พิเศษ มอเตอร์ไซค์คันนี้จะเป็นของไบเคิลเท่านั้นทรงมันจะสีขาวเท่ๆมีตาซากุระแปะ
อืม ครับ อืมคือคนอื่นเขาใช้กุญแจในการสตาร์ทมอเตอร์ไซค์แต่ไบเคิลนี่ใช้อะไรใช้แฮนด์
แล้ว ครับ ใช้แฮนด์คือ
<laughs> ก็คือไม่มีใครขโมยมอเตอร์ไซค์กูได้
มันเป็นมอเตอร์ไซค์พิเศษของไบเคิลเว้ย คือคนธรรมดาขับไม่ได้
เออ
มันเร็วมาก
อ๋อ
ใช่ใช่
ในเรื่องเขาจินตนาการว่ามันเร็วมาก
อืมครับ
จริงๆกูก็เห็นขับ 80-60 อะ
<laughs> เดี๋ยวมันถ่ายไม่ทันไงมันจะเป็นเรื่องของ
ทั่วๆไป
shutter speed กล้องอีกหนึ่งทีเออ
อ๋อ โอเค แล้วก็นี่แถมอะไรก็ไม่รู้ ผมเดาว่านะ น่าจะเป็นที่เหน็บๆอะตาวินสเปกเตอร์อันนี้ผมลืมมาแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ผมเคยแกะมาเล่นทีหนึ่ง
ครับ
อ่ะเรามาดูกัน
เสียงสปริงนี่อลังการมาก
อ๋อ โอ้โห โฟมนี้ใหม่เอี่ยม
อืม
เอาจริงๆนะ30 ปีโฟมอยู่ในสภาพเนี้ยถือว่าดีแต่ถ้ามันไปลอยในทะเลนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมาก
ถือว่าดี นั่นแหละครับทำไมถึงเขาบอกว่าถึงแบบไอ้ของพวกนี้ต้องรีไซเคิลให้ดีเพราะมันย่อยสลายยาก
ครับ ฉะนั้นนะช่วยกันดูแลโลกนี้ด้วยนะ เหมือนวินสเปกเตอร์
อือหือ
นะครับ ก็เหน็บนี่เอาไว้เหน็บ
นี่ไงตานี้แหละที่ พี่บอกว่าเออคงจะเป็นตาแต่มันเป็นพลาสติก
ถือว่าเป็นยุวชนวินสเปกเตอร์
ครับ
อืม
กระบอง อ๋อ มันชื่อว่า Bi-Spear หน้าตาเปล่าๆนะครับ ตัวนี้เป็น DX นะครับ DX ก็คือ Deluxe นั่นแหละ คือรุ่นท็อปสุดแล้ว ก็จะมี detail บอกนะครับ ว่าเป็น Bandai ปี 1990 Made in Japan นะ ด้ามจับก็เป็นด้ามจับธรรมดา แปะสติกเกอร์ให้ดูมี mechanic แต่ mechanic จริงๆ มันจะมาอยู่ตรงนี้
ครับ
ตรงนี้จะมีตาตำรวจอยู่ อ่ะ กดอย่างนี้นะ แล้วเวลาจะให้มันออกมาก็กด
อุ้ย
จะบอกว่าแรงมาก
แรงมาก เฮ้ยเด็กไม่ควรเล่นงี้นะ
แทงตากันบอดแน่นอนผมบอกเลย
จะบอกว่าแรงมาก แล้วเขามาให้มา2อัน คือเป็นอย่างนี้ นี่ไบเคิลก็จะจับอย่างนี้ จับอย่างนี้ เวลาขับรถนี่กระบองเสียบได้ด้วย
เฮ้ย
นี่
อือหือ
นี่ เอาไว้ควง ปับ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 ไบเคิลเคยเอาไอ้ตัวเนี้ยแทงเข้าไปในปูน
อืม
ฝั่งหนึ่งแทงเข้าไปในปูนฝั่งหนึ่งแล้วก็ยกปูนขึ้นมา
โอ้
เพื่อ
เฮ้ย
โห
ให้เด็กผู้หญิงคลานออกมาดุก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 
อือหือ
เฮ้
ปัญหาคือกูจะหาซีนนั้นเจอไหม
เออ
ถ้าไม่เจอก็อย่าว่ากันเพราะมันอยู่ใน
<laughs> เออ
memory
ครับ
อ่ะ อันนี้แบบหดนะครับ อันนี้คือแบบเปิด เราจะเปิดให้ดูนะครับ อีกหนึ่งที ช้าๆ ชัดๆ ผมจะให้ดูว่ามันแรงขนาดไหนนะ
กลัวอะไรรู้ไหมกลัวมันลอยขึ้นมาแล้วเข้าหน้าผมเนี่ย
อันนั้นในเรื่องเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไร
อันนี้เหรอเอาไว้ตีขโมย
เออ
ตีโจร
คือมันดึงจากแฮนด์ออกมาแล้วก็กดให้มันยืดออกมาตีไง
อ๋อเหมือนอารมณ์แบบตำรวจไม้กระบองตำรวจวะ
ใช่ใช่
ใช่มันคือบาตันเลยแหละ
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าในรูปแบบนี้นะ
อืม
ถ้าเขาไม่ใช้เขาจะเอาไว้เหน็บหลัง
แต่ถ้ามีเขาเหน็บหลังอยู่แล้วมีคนวิ่งมาบีบอันเนี้ยก็แทงหลังเขาดิ
ใช่ เอาลองนิ้วได้ไหม
เจ็บนะ
ถ้าผมไปโรงพยาบาลต้องบอกหมอว่าอะไร
โดนกระบอง <laughs> กระบองอะไรวินสเปกเตอร์
และตอนเคลมกับประกันน่ะเกิดอุบัติเหตุครับเกิดอะไรครับ
อ๋อตอนถ่ายทำภาพยนตร์ครับ
กระบองวินสเปกเตอร์ดีดนิ้ว
นะ1 2 3
เอ้ย
เจ็บปะ
มันผมว่ามันมีระบบ safety ประมาณหนึ่ง
อ๋อนี่มันย่นตรงนี้ว่ะ
คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะไม่ออกมาโดนเรา
อ๋อ
ใช่ถ้ามันไม่ได้เป็น free form อะครับ เออคือนอกจากจะซวยจริงๆคือเราเข้าไปอยู่ระยะเนี้ยจะโดนไอ้เนี้ยเต็มๆแน่นอน
ถ้าลุกจับดาบเลเซอร์เรียบร้อย
โดนแน่นอน
อันนี้ข้อควรระวัง
ข้อควรระวังคือระวัง ระวังมันเข้าตา
เวลาจะเล่นเนี่ยก็เล็งในที่ที่ว่าง
ว่างๆเปล่าๆเลย
อย่าหันไปตรงหน้าคนหรืออย่าหันไปตรงสัตว์
ใช่นี่ตรงนี้จะเป็นยางนะ
เออ
เนี่ยถ้าเรากดตรงนี้กระแทกเลนก็แตกเลยนะบอกเลย อ่ะสำหรับ กระบองตัวนี้นะ Bi-Spear นะก็เป็นอีก roleplay หนึ่งที่สำหรับคนชอบ Winspector ควรจะมีใส่กล่องมันจะดูขลังว่าเอาออกมานอกกล่อง
อืม ครับ
แล้วก็ทำไม Bi-Spear ที่ญี่ปุ่นถึงค่อนข้างมีราคาเพราะว่ามันพังง่ายเลยนะ
ครับ
และถ้ามันออกมาจากกล่องแล้วเด็กในยุคนั้นเล่นหาย
หักหายแน่นอน
มันจะหายมันจะเหลืออันเดียวแน่นอน
ใช่ใช่
มันเลยค่อนข้างมีราคาอย่าเอาราคา100 เยนของผมไปเป็นมาตรฐานในการกดราคาพ่อค้าคนอื่นนะ
มันไม่มีทางที่ใครจะขายให้คุณในราคา30 บาทอยู่แล้วของแบบเนี้ย
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเทปนี้ใครเคยมี Bi-Spear ตอนเด็กๆเคยเล่นหรือใครมาเก็บตังค์ซื้อตอนโตได้กันมาราคาเท่าไหร่และเด็กๆที่เคยเล่นกันมีประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับ
อืม
Bi-Spear บ้าง
ต้องมี
ใครเคยโดน Bi-Spear กระแทกปากบ้าง
ผมว่ามันต้องมีท่าเนี้ยแล้วเป๊ะแน่นอน
<laughs> ผมอยากนะ
ถ้าเป็นเด็ก
คุยกันในคอมเมนต์หน่อยเพราะในคอมเมนต์เราเนี่ยจะมีคนแต่คนยุคเราๆนั่นแหละมาคุยกันหรือถ้าเป็นเด็กก็บอกเฮ้ยพี่ผมเกิดไม่ทันแต่น่าเล่นนะครับอะไรอย่างงี้
ครับ อืม
ผมหวังว่าจะเกิดคอมเมนต์ดีๆแล้วเป็นเชิงบวกแบบนั้นนะ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม